และในวันนี้ผมจะมาเล่น killer ที่โคตรจะเก่ง แต่ว่าคนไม่ค่อยที่จะเล่นกันนะครับไม่รู้ทำไม คือส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันก็เก่งและมันก็น่าเล่นและวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้า The Artist ในโหมดสุ่ม perk นั่นเองนะครับ คือโหมดนี้ผมบอกอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่าเราวัดที่ skill play ล้วนๆเลย คือ perk เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นดวงอีกแบบหนึ่งการที่เราดวงดีก็ถือว่าเป็นฝีมือของเราเหมือนกันอ่ะแต่ว่าการที่เราจะได้ perk อะไรมาแล้วเราจะดึงประสิทธิภาพของมันออกมาให้ได้มากที่สุดได้แค่ไหน มันก็มีปัจจัยหลายอย่างใช่ไหมอยู่ที่ skill play เราอยู่ที่ด่าน มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเล่นเจ้า The Artist และดึงพลังของมันออกมาได้โหดแค่ไหน และ add-on ที่ผมจะเอาไปนะครับผมจะเอากากน้ำมันหนืดไปนะอันนี้ก็คือเวลาที่เราแปะนกไว้ที่เซอร์เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสลัดนกออกนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับแล้วก็รองเท้าของเด็กนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับเวลาที่เราตั้งนกเอาไว้เนี่ยเราจะเห็นออร่านะครับออร่าของเซอร์ที่อยู่ใกล้ๆนกของเรา ผมว่า2อันเนี่ย combo กันดีมากๆนะเก่งมากๆเลย จะเป็นยังไงจะโหดจะเฟี้ยวแค่ไหน ยังไม่ต้องกดไลค์ให้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดูจบแล้วเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไป let's go โอ้โหด่านนี้ โอ้ perk ตึงเอาจริงๆป้า perk ตึงเลย เซอร์ปวดหัวแน่นอนมีล็อกเครื่องอ่ะคิดดูดิน้องๆโอ้โหคือ killer มีล็อกเครื่องตอนต้นเกม บ้าบอ นี่สุ่ม perk หรือเอา perk มาเองครับเนี่ย เวอร์เกินบางทีอ่ะ แต่ผมไม่เจอใครเลยเอ้ยอีกาลั่นครับตรงนี้ อีกาลั่นแปลว่าอาจจะมีคนอยู่ข้างล่างครับเราลงไปลื้อหาก่อน อาจจะอยู่เครื่องนี้หรือเปล่านะ ไม่มี เดี๋ยวนะ เงียบเกินไปไหมเธอ ข้างบนเหมือนจะไม่มีด้วยนะ เฮ้ย มีตัวตนไหมเนี่ย ไอ้เจอแล้วครับคนหนึ่งเจอสองคนเลยสามคน เจ๊เข้าห้องนี้ครับ สวัสดีครับคุณเจ๊ก เจ๊กจะจู๊กเหรอ ได้เรื่องนะเจ๊กนะโบไปก่อนหนึ่งทีพับ แล้วเจ๊กวนเจ๊กจะวนเหรอไม่ได้หรอก killer ตัวนี้มันตึง โอเคครับกั้นเครื่องหายแล้วนะเพราะว่าเราทำคนล้มไปแล้วคนหนึ่งครับ โคตรตึงอ่ะ killer ตัวเนี้ยบอกให้ อาจจะมีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า skill ไปเช็คก่อนกระทืบเครื่องครับ โอเค เครื่องนี้ไม่มีอาจจะอยู่เครื่องตรงนี้ครับคือเจ๊กโดนแขวนไวมากนะจริงๆเหมือนเห็นนะเมื่อกี้ ถ้าโดนนะโกงจัดผมบอกให้ ดักทางนี้เลยครับเพราะว่าทางมันเป็นทางเดินทางเดียวนะ เป็นอารันเวกครับผม อารันเวกเจ้าสิไปใส่ เจ้าเวามายังไง ยังไงครับคุณอลันเวก ไม่ได้ครับ ปล่อยอีกาเล่นไป โอเคแขวน2เครื่องในระยะเวลาสั้นนะ โอเค ผมว่าชิลครับตอนนี้ ไม่มีใครทำอะไรผมได้ นอกจากรอเวลาตาย ไปตึงซะแล้วเจ โอเค2เครื่องนั้นไม่มีครับผมขึ้นมาตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นทางใหม่ที่เราสามารถ ขึ้นมาเครื่องตรงนี้ได้นั่นไงสวัสดีครับคุณมิเคลล่าเอางงดิไม่คิดว่าผมจะมาดักลายนี้ครับ เดี๋ยวผมไปดักข้างหน้าเลยนะเนี่ยผมเดินไปเลยดักข้างหน้าเลยเขาน่าจะฉีกยาวครับ ดักหน้าเลยนี่เดาทางแบบคมคมเดาทางแบบคมคมแบบ200 IQ โดดลงไปเลยเปล่า โอเคเขาโดดลงไปแล้วครับ ฉะนั้นเราจะได้กระทืบเครื่องนี้ฟรีก่อนนะ ล้ม3แขวน3แขวน2ว่าสยองแล้วแต่แขวน3นี่คือโหดแบบไม่ต้องถามใคร โอเคครับผม ตรงนี้มีไม้ save ครับสวัสดีครับอารันเวกเดินมาหาแบบเหมือนกับรู้ตำแหน่งเหมือนรู้พิกัดอะ แล้วเดินมาดักหน้าอีกรอบครับ ยังไง อารันเวกอารันเวก เนี่ยอีกามันบีบพื้นที่โหดอย่างนี้ครับเราปล่อยขวาเราเดินไปดักซ้ายปล่อยซ้ายเดินไปดักขวา ยากผมบอกเลยแล้วด่านนี้ด้วย ด่านนี้คือมันเป็นทางแบบเหมือนทางเดินทางเดียวอ่ะคือความยากของเซอร์มันแบบยิ่งคูณ2คูณ3ไปเลยอะ โอเคเหมือนเห็นนะเมื่อกี้เป็นคริสเหรอคริสนี่วิ่งมาเหมือนแบบอยากจุกเลยนะฮะ เหมือนอยากจุกเลยอะคริสอะ โอเคครับโดนไปก่อนหนึ่งที โดนไปก่อนหนึ่งทีน้องๆดูนะ โอเคผมมองไม่เห็นว่ะ ยิงไปตรงกลาง เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันวิ่งเลยไปแล้วผมยังมองหาตรงนั้นอยู่เลย คือบางทีเราก็คิดเยอะไปนะเจ คิดเยอะไปอ่ะ คือจริงๆเซอร์เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรครับเขาวิ่งไปไกลแล้วมัวแต่คิดเยอะมาครับ เจอห้องที่เขาเล่นได้ปะ คือคนเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจุกตึงหรือว่าเขามั่วนะ เดี๋ยวพยายามดูก่อน ขอดูลายหน่อย ขอดูเชิงหน่อยว่าแบบเอ้ยจุกตึงจริงหรือเปล่าหรือมั่ว คือผมอ่ะมี perk ทางซ้ายนะที่แบบว่าถ้าเกิด แบบเซอร์มันปั่นไฟเสร็จปุ๊บแล้วเราจะวิ่งไวแต่ประเด็นคือยังไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าเราแบบตีล้มรัวๆไง เนี่ยปล่อยครับดักครับ นี่ แล้วเราเอาอ่านออร่ามาด้วยคมๆอะ มีคนอยู่หรือเปล่าไม่มีเนาะ ไม่มีใครจุกได้แล้วแขวน4เลยครับ คือผมได้ใช้แค่กั้นเครื่องอันเดียวคือคุ้มมากแล้วอะ ตาเนี่ย คือแบบฟินๆเลย แล้วตรงนี้มีเสาด้วยครับ อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรงเพื่อน เครื่องเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งครับฝั่งนู้นเดี๋ยวผมขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาลายนี้เลย ถ้าเราอยู่ใกล้เครื่องที่เสร็จเราก็จะวิ่งไวนะแต่ประเด็นคือ ยังไม่มีเครื่องเอ้ยเราเจอแล้วครับผม เราเจอแล้วครับ เครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จนะแต่ผมไม่สนไงผมไล่เลยเฮ้ยเขาวิ่งไปเครื่องที่เสร็จครับนี่เครื่องซ้ายมือเราเสร็จ เอาโอ้โหแล้ว cancel animation แล้ว double tap เลยครับหรือว่า two tap นั่นเองครับ คม คือตีเขาตอนจังหวะโรยตัวลงมาเนาะ ตีตอนจังหวะโรยตัวลงมาปุ๊บแล้วเราตัวตกลงมาพร้อมกับเขาอะแล้วเราตีเขาได้อีกซ้ำอีกทีนึงอะ คือ two tap เลยครับไม่ต้องเล่นนะ แล้วใครทำอะไรตรงนั้น ผมจะไล่คนนี้อะดิ ใครอะ นี่ไงนี่ไง อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมาหน่อยเอ้ยไม่ใช่หมอ มาครับไล่อลันเวก อลันเวกครับผม คุณอลันเวก นี่ไงปล่อยจ่อๆหลังก็ล้มไปดิ <laughs> เนี่ยดูดิคือคุณจะวิ่งฉีกแล้วไงอ่ะคือผมปล่อยยัดแบบหลังเลยอ่ะ คือหน้าสั่นเลยครับอลันเวกคือไม่ต้องเล่นเฮ้ยผมอยู่ตรงนี้ผมวิ่งไวอะนะเห็นปะ สถานะวิ่งไวมันขึ้นตรงขอบ map ขวามือ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือน ผมเห็นนี่ไงเห็นผู้เล่นคนนี้ครับคุณเจค คุณเจคมาจุกหน่อยแล้ว เจคนี่เป็นขาแมงมุมซะด้วยนะเป็นตัวแบกของทีมหรือเปล่านี่ไม่รู้ครับผม ต้องรอดูกันก่อนนะครับรอดูกันก่อน เล่นได้ไหมอะเหมือนมีคนปั่นนะฮะตรงเครื่องเมื่อกี้ มันได้ยินเสียงครับการปั่นไฟห้องนี้เป็นห้องโล่งๆอะดี มันเป็นห้องโล่งๆอะดี ไม่มีไม้อะเพื่อนใช้ไปแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเพื่อนใช้ไปแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ลงข้างล่างตอนนี้มีไม้ save ครับต้องพับเลยสวยต้องพับเลยครับ ไม้ save ตรงนี้คือเป็นจุดยุทธศาสตร์มากๆของเซอร์นะฮะ เอาวิ่งมาตรงนี้แล้วผมวิ่งไวไงเครื่องเสร็จแล้วผมติดสถานะวิ่งไวเอาแล้วไงวิ่งไวกว่าเดิม หูแล้วด่านนี้เก่งมากนะผมบอกให้เฮ้ย ไม่เอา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 มันได้ไม้ save ครับเมื่อกี้ มันได้ไม้ save อะดิ มาไล่น้องคริสดีกว่าคริสคุณคริส แล้วเราเดินไปดักหน้าเลยฮะ แล้วเพื่อนใช้ไม้ save ตรงนี้ไปแล้วปะ ขึ้นไปข้างบนต่อคือเซอร์มันแทบจะวนไม่ได้เลยครับด่านเนี่ยต่อให้แบบเจอไม้สวยแค่ไหนก็ช่าง ชีวิตก็เหนื่อย จริงๆเราปล่อยให้เครื่องเสร็จอีกเครื่องหนึ่งได้นะ ตีกลางอากาศไปเลยสิครับผมคุณผู้ชม เป็นไงแบบกลางอากาศแบบคมๆดูแบบด่านนี้คือเราเดินไปตรงไหนเราก็แทบจะวิ่งไวทุกที่อ่ะ เนี่ยเครื่องเสร็จละเราติดสถานะวิ่งไวอีกละ ขึ้นมาเจอมิเคลล่าหน่อยไหม มิเคลล่าเมื่อกี้เหมือนเขาจะปั่นเครื่องนี้เสร็จนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนต่อนะ ตอนนี้เราติดสถานะวิ่งไวอยู่ และเจอสองเลยครับเจอเจคมิเคลล่าออกซ้ายไปด้วยเมื่อกี้ถ้าผมแบบตาผมไม่อันนี้นะ เนี่ยเหมือนวิ่งมาลายนี้เลยอะ ไม่ใช่เหรอ ไปหาเจคก็ได้พับเลยเจค เอาไม้ save ออกได้ก็สบายแล้วครับ มิเคลล่ามันแอบไปช่วยได้เนี่ย ไปไหนอะ เอ้ยอ๋อวิ่งฉีกไปนู่น บางทีเราก็สับสนรอยเท้าได้ ยังไงห้องไหนดี เล่นเลยเลือกเลยห้องไหนดี เลือกเลยแต่มันห้องนี้มันไม่มีหมายอะเด็กเพื่อน ห้องนี้มันไม่มีหมายอะดิ เจคเนี่ยผมยังแขวนไปแค่ครั้งเดียวเองมั้งผมรู้สึก อ่ะได้นะได้นะเฟสสุดท้ายแล้วห้าวอ่ะได้นะ ไม่ติดนะ เฟสสุดท้ายแล้วห้าว มันมีที่จู๊กเหรอ วิ่งไวด้วยดิเราอะประเด็นอะตอนเนี้ย สถานะวิ่งไวอะด้วยดิ ห้าวเหรอ ห้าวกินข้าวผ่านทูบไปดิ คือจริงๆเราแทบจะไม่ต้องใช้ skill เลยครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้เครื่องแล้วเราวิ่งไว perk ทางซ้ายอะเห็นปะ ร้องครับ phase สุดท้ายแล้วห้าวไปเลยครับกินข้าวผ่านธูปผ่านกระถางธูป ปล่อยไปครับอีกา เอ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  เราเห็นนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปล่อยอีกาไปแล้วมันขึ้นตุ๊บๆนะครับ ช็อตนี้ถ้าเซอร์หมดใจเผลอๆชักปลั๊กได้เลยนะแบบว่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงอะเวอร์ไปเป้าอะไรเงี้ย ร้องเลยครับ นี่แหละความโกงของอีกา อยู่ในตู้มันก็เห็นนะฮะเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ โอเคทีนี้เราเดินหาเลยหลุมเกิดละ หลุมอยู่ตรงไหนนะเซอร์จะรอดหรือเปล่า ถ้าเซอร์ดวงดีก็ได้ลง แต่ถ้าเซอร์ดวงไม่ดีก็ GG แล้วผมเจอ ยังไงฮะ ยังไงฮะ มาขอบ map ซะแล้วไง แล้วยังไงไปไหนต่อไปไหนต่อดีอะฮะ ง่าเรียบร้อยผมบีบพื้นที่อยู่ตรงนี้คุณไปไหนไม่ได้และคุณไม่มีทางหนีได้เลยผมเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักคุณมานานแสนนาน เรียบร้อยครับมอบเลย ยืนฮิว คือแบบเนี่ยอีกามันเก่งแบบโคตรเก่งเลย คือมันเป็น top tier อีกตัวหนึ่งเลยนะผมให้ A บวกถึง S เลยอะ แต่มันอาจจะไม่ถึง S นะฮะผมให้เป็น A บวกแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดเจอ sur ที่เอา perk มาตึงๆ combo กันมันก็เหนื่อยอยู่ครับแต่ผมมาสุ่มได้ perk ดีจริง สุ่มได้ perk ดีมากๆเลย perk ทางซ้ายคือผมแทบจะได้ใช้ทั้ง map เลยอะ คือเครื่องนึงเสร็จคือผมติดแทบจะติดสถานะวิ่งไวทั้งเกมอะ คือมันเวอร์มากขนาดนั้นเลยอะ มันติดสถานะวิ่งไวเท่าไหร่วะกี่เปอร์เซ็นต์วะ 5% คือแมงมุมตัวหนึ่งนะ 5% แมงมุมตัวหนึ่งทั้งเกมนี่คือโคตรเวอร์เลยนะผมบอกเลย ดูดิอีกาพญายม killer ที่โลกลืมแต่โคตรจะเก่งครับเป็นไงน้องๆดูดิไม่มีใครจูกได้เลยครับคือตัวมันเวอร์จริงๆนะแต้มก็ไม่ใช่น้อยๆนะ 29,000 กันเลยทีเดียวนะครับเป็นไงน้องๆชอบไหมครับสำหรับเจ้า The Artist นะฮะคือผมจะอธิบายแต่ละ perk แล้วกันนะครับให้น้องๆได้เข้าใจกันสำหรับ perk ที่ผมเอาไปนะครับก็คือการแทรกแซม การแทรกแซม การแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะครับต้องออกเสียงชัดๆเลยมันจะมีแบบว่าลิ้นมันจะพันกันนะเด็กก็คือเกิดมาปุ๊บมันจะสุ่มเครื่องนะครับที่อยู่ใกล้ sur มากที่สุดนะครับแล้วก็มี entity เนี่ยมากั้นเอาไว้ทำให้ sur ยังปั่นไม่ได้นะครับทำให้ sur มันต้องไปปั่นเครื่องอื่นก่อนนั่นเองแล้วก็ปลายทางนะครับถ้า sur ปั่นไฟครบ5เครื่องแล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถฮิวตัวเองได้นะถ้าเกิดเขาเจ็บนะเขาจะฮิวตัวเองไม่ได้นอกจากเขาต้องไปเปิดประตูก่อนนะครับถึง perk นี้เนี่ยมันจะทำงานให้แบบสามารถฮิวตัวเองได้อะไรเงี้ยก็คือปั่นไฟเสร็จปุ๊บห้ามฮิวตัวเองเลยทันทีนะครับแล้วก็ perk ที่เด็ดของเราครับก็คือมีถ่านในตัวถ้าเราอยู่ใกล้ๆเครื่องที่ปั่นไฟเสร็จแล้วไม่ว่าจะอยู่ชั้น2หรือชั้นล่างเนี่ยภายในระยะ12เมตรตัวเราจะวิ่งไวขึ้นอีก 5% คือวิ่งไวสุดๆครับแล้วถ้าเกิดเราได้ด่านแคบๆแบบเมื่อกี้โอ้โหวิ่งไวแทบจะทั้งเกมอ่ะคือเดินตีธรรมดาได้เลยครับไม่ต้องใช้ skill ก็วิ่งไวมากแล้วก็ถ้าเกิดเราตีพลาดนะครับนี่ครับเวลาที่เราโจมตีธรรมดาแล้วตีพลาดเนี่ยมันทำให้ cooldown การชักมือของเรากลับคืนมาเนี่ยมันไวขึ้นอีก 30% นะฮะอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมเป็นไงโหสุ่มได้ perk ที่ดีมากๆ2 perk เลยอ่ะ คือ perk อันเนี้ยว่า tier S แล้วนะ perk เนี่ยที่สุ่มได้ไอ้ perk นี้เนี่ยมันไม่ได้เก่งมากแต่ว่ามันอยู่ในด่านที่ทำให้ perk มันดีมากๆอะโอ้โหสุดยอดเลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ